เฮ้ย เดี๋ยว ใคร เดี๋ยว ใช่ เอ้ย ทุกคน ใช่หรือเปล่า ใส่ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว เป็นสาวกะเหรี่ยง ไม่มีอะไร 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 ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีอะไร ไม่ทำอะไร เป็นคนดี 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 <coughs> ไม่เป็นไร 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 ไม่ต้องคุยแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร น้องเปล่า โอเค นั่งลง นั่งลง นะ มามีนะ นั่งคุยก่อน นี่ โอเค จะได้เตรียมของให้ถูก แบบถูกนะ แบบให้ใครบ้าง ให้พ่อแม่ ให้นางนะ ถ้ามีคนอื่นด้วยก็จะเตรียมให้ มีที่ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกๆ ท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย และพี่แฝด V2 นะพี่นะ ผมแฝดเล็กพี่ๆ พี่ๆ ครับทุกคนนะ พี่ๆ FC ทุกท่านจำหญิงสาวคนนั้นได้ไหม ที่แต่งตัวเป็นชุดกะเหรี่ยง ซึ่งนางเคยช่วยเหลือผมไว้นะ ซึ่งวันนี้ผมกลับมาหานางอีกครั้ง แล้วก็จุดที่ผมเคยเจอนางเนี่ย เป็นจุดที่อยู่บริเวณป่าติดน้ำลำห้วย แล้วก็มีห้างเก่าห้างหนึ่งที่ผมกลับมาหานางวันนี้ เพราะว่าผมอยากจะขอบคุณนาง แล้วก็อยากจะถามไถ่นางว่าต้องการอะไรไหม อยากให้ผมช่วยอะไรไหม แล้วก็อยากให้พวกผมเนี่ยเอาของอะไรมาให้ที่แบบจำเป็น หรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรที่แบบขาดเหลืออะไรเนี่ย ผมจะช่วยนางนะ นางอยู่แบบหมู่บ้านกะเหรี่ยงแบบเนี้ย หมู่บ้านลึกๆ ลึกลับแบบเนี้ย ในป่าลึกแบบเนี้ยอันตรายมาก แล้วไม่รู้นางอยู่กันได้ยังไงนะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่นางยังอยู่หรือเปล่าทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามไถ่นางกันทุกคน และที่สำคัญผมอยากจะรู้ว่าพวกเขาอยู่กันยังไงนะ ชีวิตพวกเขาลำบากมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นไปได้อยากให้นางพาผมไปที่บ้านนะ ครอบครัวนางเป็นยังไงบ้างพี่ๆ นะ ก็พี่ FC ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ผมพูดคุยกับน้องอ๋อมเรียบร้อยแล้ว น้องอ๋อมไม่ได้ติดอะไร แล้วก็พร้อมที่จะให้ผมนะเข้ามาช่วยเหลือนางทุกคนนะ เราไว้ใจกันและอีกอย่างเราทำเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ดีนะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกคนนะครับ โอเค ก่อนเข้าไปคลิปนี้นะ ก่อนเข้าไปนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ให้กำลังใจเราด้วย แล้วก็ซัพพอร์ตเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาพี่ๆ นะ การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ นะ เป็นเรื่องที่ควรทำมากๆ นะ เกิดเป็นมนุษย์ด้วยกันทุกคน โอเค พร้อมแล้วเดินทางกันดีกว่าทุกคน Let's go พี่ๆ FC ดูครับ น้ำดำมากทุกคนนะ น้ำขุ่นมาก ซึ่งผมไม่รู้ว่าพวกเขาใช้น้ำกันยังไงนะ หรือว่ามีน้ำฝนที่เอาไว้ใช้ หรือใช้น้ำพวกนี้แล้วไปกรองอีกทีหนึ่งนะ คงเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนนะ ถ้าจะอาบนี่คงไม่สะอาดแน่ๆ ทุกคน ดำปี๋เลยทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนี้เรื่อยๆ นะ ซึ่งนางอยู่ข้างหน้าที่เป็นห้าง จุดที่เป็นห้างนะครับ หรือผมอาจจะเจอนางก่อนก็ได้พี่ๆ นะ บรรยากาศในนี้ก็มืดตึ๊บเลยทุกคนนะ อื้อหือ วังเวงมากพี่ๆ เอาจริงๆนะทุกคนนะ สาวกะเหรี่ยงคนเนี้ยจิตใจดีนะ ถ้าที่ผมดูแล้วนะ ก็น่าจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะ อยู่ในป่าแล้วเอาตัวรอดได้นะ ถือว่าสุดยอดแล้วทุกคนนะสำหรับผม หนองน้ำค้างอยู่ข้างในนี่คือแบบ ทุกคน น้ำเอ่อออกมาด้านนอกเลยอะ เยอะมาก ดู น้ำมาแบบเนี้ย พวกยุง พวกลูกน้ำเยอะมากๆ เลยทุกคนนะ พวกเขาอยู่กันยังไงนะ ใช้ชีวิตน่าจะลำบากน่าดูนะ สำหรับผมนะ คิดว่านะ โอเคครับทุกคน เราต้องเร่งฝีเท้าในการเดิน เพราะว่าเย็นแล้วนะ ผมเข้ามาเนี่ย ก็หลังจากที่ฝนหยุดเลยดีกว่านะ ดูดินยังแฉะๆ เปียกๆ อยู่พี่นะ ดูดิ หลังจากที่ฝนหยุดเนี่ย ผมก็ลงมาเลยนะ เพราะว่าเป็นห่วงพวกเขาด้วยนะ ที่อยู่กันยังไงนะ น้ำป่าไหลหลากขนาดนี้นะ ยุงเยอะแบบนี้นะ ไฟฟ้าก็ไม่มีนะ ผมไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่หมู่บ้านไหนนะ ไม่รู้ว่าเขาออกจากหมู่บ้านลึกลับมา ที่ที่เจริญกว่าเราหรือเปล่านะ อาจจะไม่กันดารก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับ ทุกคน ข้างหน้าน้ำท่วมนี่ ดู ผมจะไปได้ไหมเนี่ย น้ำท่วมหมดเลยอะ พี่ FC ดู เนี่ย เส้นทางเดินอะ ทางนี้นะ แต่น้ำเนี่ย มันขึ้นมานะ มันอาจจะไม่ลึกนะ แต่ผมไม่รู้ว่าในน้ำเนี่ยมันมีสัตว์อะไรหรือเปล่าที่อันตรายนะ สัตว์มีพิษอะไรอย่างเงี้ย เส้นทางอื่นก็ไม่มีนะ มีแค่เส้นทางเดียว ด้านนี้ก็เป็นน้ำนะ ด้านบนก็เป็นเทือกเขานะครับ เซ็งมาก ไม่มีทางอ้อมไปไหนแล้วนะ ติดน้ำหมดเลยทุกคน วันที่แล้วไปเดินป่าดิบชื้นมาพี่ๆนะ แฝดใหญ่ บอกว่า เจอกับ งูเหลือมตัวหนึ่งขนาดใหญ่อยู่ใต้ต้นไม้ ผมเวลาผมเดินป่าเดี๋ยวก็ระแวงนะแอบเสียวนะเจอแบบ กลัวเป็นงูแบบขดตัวอยู่นะ ใหญ่บอกว่าไปเจอมันนะมันนิ่งเลยทุกคนนิ่งเหมือนงูที่แบบไม่มีชีวิตแล้วอะแต่พอ นะขยับเดินเข้าไปเนี่ยใบไม้เสียงมันไม่ขยับเนี่ย มันก็ขยับตัวเบาๆนะแล้วก็เหมือนกับ จะเข้ามาหาแฝดใหญ่นะแต่แฝดใหญ่เราถอยออกนะงูเหลือมใหญ่มากนะ ถ้าใหญ่ถ่ายคลิปสั้นไว้นะทุกคนน่าจะได้เห็นนะในคลิปช็อต นะพี่ตัวใหญ่มาก โอเคไป หาทางไปก่อนต้องค่อยๆเดินไปข้ามน้ำไปไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้หรือเปล่าพี่ FC นะครับต้องลองดูนะ ขอฝากอีกหนึ่งอย่างพี่ๆนะใครอยากจะอุดหนุนกล้วยม้วนของเรานะกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งนะครับหรือจะเป็น เผือกทอดอบน้ำผึ้งตอนนี้เผือกเข้ามาแล้วพี่ๆนะเผือกมีแล้วนะ เผือกทอดกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งพี่ๆนะใครอยากอุดหนุนอุดหนุนเข้ามาได้เลยพี่ๆนะ ถุงละ50บาทเผือกทอดถุงละ60บาทนะพี่ๆนะต่างกัน10บาทนะครับติดต่อเข้ามาเลยทางบ้านเขียวนะ LEK 052544หรือติดต่อเบอร์โทร 092 440 5675นะใคร ที่ฟังไม่ชัดก็ลอง ย้อนคลิปกลับไปฟังดูนะ 092 440 5675นะครับนะติดต่อเข้ามาสั่งได้นะพี่ๆนะทั้ง ถุงละ50บาทกล้วยม้วนนะแล้วก็ถุงใหญ่ก็มีนะถุงใหญ่ถุงละ 1,200 บาทส่งฟรีใครที่อยากจะซื้อไปขายหน้าร้านหรือ ใครที่อยากจะซื้อไป ทำบุญต่างๆเนี่ยซื้อไปแจกของซื้อไปเลี้ยงเด็กๆอะไรเงี้ยสั่งเข้ามาได้พี่นะผมจะร่วมทำบุญด้วยนะครับขอแค่แจ้งว่าจะซื้อไปทำอะไร นะครับ ผมขายเนี่ยผมได้เยอะไหมผมได้อะไรไม่เยอะพี่นะ ก็ ขายเอาสังคมขายเอา FC นะ อยากให้ FC ครับได้ซื้อของที่เราขายแล้วอุดหนุนเรานะพี่นะเป็นการขายของที่สร้างมิตรภาพมากกว่า <laughs> โอเคทุกคนเดินทางกัน ทุกคนครับ ตอนนี้นะ อยู่ๆฟ้าเนี่ยมืดครึ้มลงมาไวมากๆไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรหรือเปล่านะ ดูดิ จากที่แสงออกจ้าเลยพี่ๆนะผมก็รีบมาที่นี่ แล้วผมเดินป่ามาแป๊บเดียวนะฟ้ามืดครึ้มมาแบบ ไวแบบแปลกๆอะทุกคนนะ เฮ้ยน้ำพี่ๆ ผมเดินมาเจอน้ำอีกแล้วพี่ๆนะ อ้อมไม่รู้จะอ้อมยังไงพี่นะ อ้อมจนแบบไม่มีทางให้อ้อมแล้วอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่านะ กระโดดข้ามไม่ไหวแล้วพี่กว้างมากดูดิ กระโดดข้ามมีหวังเปียกแน่นะเดี๋ยวลอง ขึ้นไปข้างบนหน่อย โอ้ มีคนอยู่นี่ไหมครับ ผมไม่รู้จักชื่อนางนะ ผมจะเรียกไงนะ อยากจะรู้จักชื่อนางเหมือนกันนะ มีคนอยู่นี่ไหม มีคนอยู่นี่ไหมครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่นี่ไหม พี่ๆ ครับ น้ำแรงมากนะ น้ำแรงก็เยอะมากนะ โอ้ จะกลับดีไหมเนี่ย ทุกคนนะ ผมไม่เจอนาง ผมขออภัยด้วยทุกคนนะ ผมก็คิดว่านางคงจะมาหาอาหาร หาของป่านะ เวลาเนี้ยมันยังไม่เย็นมากนะทุกคนนะ บ่าย 2 บ่าย 3 แต่ในป่าเนี่ยมืดตึ๊บเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะพี่ๆ นะ มืดมากดูดิ โอเคทุกคน ไป ลองเดินไปดูข้างหน้าอีกหน่อยนะ ถ้าไม่เจอนางผมก็จะกลับละ มันมืดแล้ว มันเย็นแล้วพี่ๆ มีคนอยู่นี่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่นี่ไหม วู้ มีคนอยู่นี่ไหมครับ น้ำก็เยอะนะ ทุกคนถ้าผมไม่เจอใครเนี่ยผมจะกลับไปนะ เพราะว่า นางเหมือนกับผมจะมาถึงที่นางแล้วนางไม่อยู่ทุกคน นางไม่มานี่หรือเปล่านะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเดี๋ยว ใช่ใช่เอ้ยทุกคนใช่หรือเปล่า ใส่หมวกเสื้อกะเหรี่ยงแล้วก็เป็นผ้าถุงนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรทุกคนเขากลัวนะ เขากลัวเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว ผมไม่ทำอะไรผมไม่ทำอะไรผมมาดี ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเป็นสาวกะเหรี่ยงหรือเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไร ไม่ทำอะไรเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีไม่ทำอะไรอ่ะแต่ตั้งกล้องทุกคนขอตั้งกล้องวันนี้นะให้ดูทางก่อน เราไม่อยากทำแบบนี้นะไม่อยากเอากล้องเข้าไปหาเขา นะพี่เป็นการ บุกรุกในความเป็นส่วนตัวของเขากันไปนะพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องพี่นะ ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร ทุกคนมันเขากลัวกล้องหรือเปล่า ผมมาดีผมมาดีไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วผมไปหาผมวางกล้องนี้ทุกคนขอวางกล้องนี้ก่อน ก็เข้าใจนะว่าเขากลัวทุกคนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาคุยกันมาคุยกัน ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไร อยู่ที่นี่เหรอ เขาพูดไม่ค่อยชัดนะเหมือนแบบเสียงเหมือนพวก กะเหรี่ยงพูดไทยแล้วก็แบบไม่ค่อยชัดนะเหมือนคนดอยเหมือนคนเราละทุกคนนะ แล้วมาจากไหนเนี่ย ที่ไหนนี้เหรอ ว่าแล้วพี่ผมเห็นช่องทางการเดินร่องรอยการเดินนะแต่ผมไม่เจอใครนะนางอยู่นี้ก็มาจะกลับบ้านเหรอ ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา หาอะไร ผมไม่ยิน พูดไม่ออกฟังไม่ได้ อ๋อ ไปหาผัก อ๋อไปหาพวกผักมาพี่ นี่นางใส่หมวกดิ หมวกเท่นะมีเหมือนแมสด้วยนะเป็นหมวกเหรอเปิดหน้าได้ไหม เปิดหน้าได้ไหมอยากลองเห็นหน้า ชื่ออะไร กลัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นคนดี อย่าเพิ่งไป เป็นคนดี พูดคุยก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งคุยกันก่อน ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไร นางกลัวพี่นะ นางชื่อว่ามะลินะ นางมะลินะ นางบอกนางชื่อมะลิ นางชื่อมะลิ มาลี ไม่ใช่มะลิ มาลี มาลี นางชื่อนางมาลี ชื่อว่านางมาลีพี่ๆ นะ ไม่เป็นไร นั่งคุยก่อน แล้วมีพ่อแม่ไหม อยู่ไหนอะ อยู่ในบ้าน พ่อแม่ มีคนอยู่เยอะไหมที่หมู่บ้าน พายเรือ ทำงาน ขุดแร่ ปลูกผัก อ๋อ มีไร่ใช่ไหม ทำไร่อยู่ในข้างในนี้ แล้วเขามาส่งกัน ทำปลูกกินเองเหรอ อ๋อ เธอออกมานี่ก็ได้ เธอออกมานี่ก็ได้ ไม่ต้องเข้าไปข้างใน เดี๋ยวมีอะไรกัดออกมา เขากลัวผมนะ เขายังกลัวอยู่นะพี่นะ เขายังระแวงผมอยู่นะพี่ ผมพยายามบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวง เขาก็กลัวอยู่แหละนะ ไม่เป็นไร เธอออกมานี่ก็ได้นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ผมไม่ทำอะไร ผมเป็นคนดี ผมช่วยเหลือ อยากได้อะไรไหม ต้องการอะไรไหม เดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ อยากได้เสื้อ เอาเสื้อแบบไหน เสื้อธรรมดาเหรอ หรือว่าเสื้อกะเหรี่ยง เสื้อทั่วไป เอา ผมก็เดาๆ ไปแล้วกันนะ เขาบอกว่าอยากได้พวกเสื้อผ้าทั่วไปนะ เพราะว่าเสื้อกะเหรี่ยงที่เขาใส่อะมันร้อนนะครับ โอเค โอเค ได้ ได้ เดี๋ยวผมหามาให้ แต่ต้องบอกว่า ต้องเชื่อใจกันก่อนว่าผมไม่ใช่คนชั่ว ไม่ใช่คนเลว เขาอยู่ในป่า เขาจะเจอเรื่องแบบนี้มากมายพี่นะ โอเคนะ เชื่อใจกันก่อน เดี๋ยวหามาให้ที่อยากได้ เพราะว่าทุกคนจริงๆ ต้องทำเรื่องนี้ก่อน เรื่องความไว้ใจให้ได้ก่อนนะ ก่อนจะทำอย่างอื่นนะพี่นะ นะ ขอนั่งคุยด้วยก่อนนะ ได้ไหมมาลี ชื่อนางมาลีนะ ไม่ใช่มาลีนะ มาลี เราขอนั่งคุยก่อนนะมาลีนะ โอเค เดี๋ยวรีบคุยรีบกลับนะ ไม่เป็นไร <coughs> ไม่เป็นไร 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 นั่งคุยได้ อ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร น้องเปล่า โอเค นั่งลง นั่งลง นะ มาลีนะ นั่งคุยก่อน เธอมีพ่อแม่ใช่ไหม เธอมีลูกมีแฟนยัง มีลูกมี ขออนุญาตถามนะ ขออนุญาตถาม ขออนุญาตนะ มีลูกมีผัวยัง ยังไม่มี โอเค จะได้เตรียมของให้ถูก แบบถูกนะ แบบให้ใครบ้าง ให้พ่อแม่ ให้นางนะ ถ้ามีคนอื่นด้วยก็จะเตรียมให้ มีพี่น้องนะ มียายด้วย แล้วมีพี่น้องไหม มีกี่คน หนึ่งคน อ๋อมีพี่ชายใช่ไหม มีพี่ชายหนึ่งคนแล้วพี่ชายเธอไม่มาหาของป่าด้วยล่ะมันอันตรายนะเป็นผู้หญิงมาอย่างเงี้ย ฮะ อ๋อช่วยงานไร่โอเคโอเคแล้วเธอออกมาแบบเนี้ยมันอันตรายน้ำป่าก็เยอะเธอไม่กลัวเหรอ อ๋อหาเห็ดด้วย หาเห็ดหาของป่าหาผักพี่ ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมของพวกเขานะทุกคนมีหมวกมีเสื้อผ้าถุงหมวกเท่มากมีแบบหมวกก็ตัวปิดปากใครให้เธอมา
ที่ว่า
ฮะ
วะ วะมาเจอวะ
วัด
วะ มาเจอ
อ๋อมาเจอ
มาเจอ
อ๋อมีคนมาแจก
ที่วัด
ที่วัดแล้วเธอไปรับมา งั้นเธอต้องเคยเข้าหมู่บ้านดิ เปิดหน้าไหมของเข้าอ่ะ แล้วเปิดตรงนี้ได้ไหม อะไรวะ แล้วอะไรไม่บังคับกันมันเป็นสิทธิของพวกเขาจะเปิดไม่เปิดบังคับไม่ได้
เขารู้บ้าที่ป่ามาดี
อืมโอเคเหมือนยุมมั้ง
ถ้ามีคน เข้าป่า ที่บ้าน
อ๋อ
ไม่ดี
อ๋อเข้าใจละ
เดี๋ยวมีคนจำหน้าได้แล้วไปป่าที่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวมีคนจำหน้าได้ โอเค
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมีคนจำหน้าโอเคไม่รบกวนละ มีพี่น้องทั้งหมด ทุกคนเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง มีพ่อมีแม่มีพี่ชายมียายมีนางทั้งหมด5 คน ทั้งหมด5 คนผมเตรียมชุดเสื้อผ้าต่างๆมาให้พวกนาง
ว่ามีหมูป่า
ฮะ
มีหมูป่า
อ๋อมีหมูป่า หมู่บ้าน
หมูป่า
หมู่บ้านเหรอ โอเคเดี๋ยวเอาให้เธอก่อนดีกว่าแล้วหมู่บ้านค่อยว่ากันยังไงเพราะว่าผมก็ให้มาตามที่ผมอยากที่ผมให้ได้นะทุกคนแต่ทั้งหมู่บ้านผมก็ไม่ไหวนะโอเคเธอกลับเลยเธอกลับเลยให้ไปส่งไหม
เธอไปวัดห้วยผาก
อ๋อ เคยไปวัดมารับของแจกที่วัด
วัดห้วยผาก
วัดห้วยผาก อ๋อวัดที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านผมเท่าไหร่นะโอเคโอเค แล้วไม่ออกมาอยู่หมู่บ้านใหญ่อะมาอยู่ในที่ป่าทำไม
พ่อแม่โจ
อ๋อคนโจรเป็นพ่อแม่เป็นคนโจรโอเค เธอ จะกลับไปใช่ไหมเดี๋ยวคนทุกคน ขอให้นางเดี๋ยวผมไปส่งนางครึ่งทางดีกว่าอันตรายนะโอเคไปเดี๋ยวขอไปที่ก่อน เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าจะอัปเดตให้ดูอีกทีว่าผมมาให้อะไรพวกเขาอย่างเงี้ยทุกคนนะไป